สวัสดีจ้า ชมสวนตรงกล้องยายในสาย เพื่อสิอัน ภาพสายเฉพาะมันบ่ผ่าน ถ่ายภาพก็ ทีแรกตั้งแต่ยังสายเปลี่ยนหัวค่ะ บ่เป็นดอก บ่เป็นก็บ่เป็นโพด ถ่ายรูปก็ได้ คุมื้อนี้ไคแน่แล้ว มื้อนี้รู้จักแล้ว เข้าไปเบิ่งคลิปเพื่อนเฮ็ดจั่งใดจะผ่าน ภาพเขาเจ้างามนิ่ง สวย เว้าก็เป็น แสดงก็เป็นเนาะ เขาเจ้าก็ผ่าน เฮาเพิ่นเว้าบ่เป็น ชมสวนยายพี่น้องเอ๋ย ชมสวนคุมื้อแหละ บ่ได้ไปไสเนาะยาย มื้อนี้บ่ได้ออกไปข้างนอก บริเวณข้างบ้านยายเด้อนี่ ที่ กทม. พี่น้องเอ๋ย มาอยู่กรุงเทพฯหลายปีแล้ว ยายมาก็คืออยากเมือแน่ คืออยากอยู่แน่พี่น้อง คันเมือก็บ่มีเงินใช้ อยู่ก็มีพออยู่พอกินอยู่เงินก็ได้ คันเมืออยู่บ้านนั้นบ่มีแนวหา บ่มีหนี้น่ะ อยู่ได้อยู่บ้าน มันอยู่บ้านเนาะ มันก็เซ็งเด้ อยู่บ้านก็ได้ รำคาญหมู่นะ รำคาญหมู่มาเล่นเฮือนเล่นซานหมู่ผัวน่ะ เล่นไปหั่นไปนี่รำคาญ คันอยู่กรุงเทพฯมันลาวบ่มีบ่อนไป ตื่นมาก็ไปทำงานเนาะ คันอยู่บ้านนี่ โอ้ย ตื่นเช้ามาจักไปหยัง จักไปหยังมาหยังบ่ฮู้ ค่ำจั่งเห็นหน้า คันอยู่กรุงเทพฯก็แน่นี่ ค่ำมาก็นอน กินแล้วก็นอนน่ะนะ มึนแล้วก็นอน เอ้า ได้มาแต่เช้าแท้ คือคนนี่แหละ มาก็ได้ สำบาย กินแล้วนอนก็ตื่นมาก็ไปทำงานแล้วบ่ได้ไปไส บ้านเฮาน่ะ โอ้ย ค่ำจะเห็นหน้า มาแต่ไส มาหั้นมานี่มีเบิดแล้วเราตั๋ว พ่อใหญ่ขี้ตั๋ว นิสัยคนน่ะเนาะ ยังน้อยแนวใดก็ใหญ่ เฒ่ามาก็แนวนั้นได้ นิสัยเปลี่ยนก็บ่ปานใดนะ ยังคือเก่าพี่น้อง นิสัยของคน เฒ่ามาก็คือเก่า นิสัย ตอนยังน้อย ตอนวัยรุ่นส่ำใดก็ได้ ปรับได้ก็บ่ละ ปรับได้ก็ยังมีนิสัยเก่าๆอยู่นะพี่น้อง คนเฮา คือคนดีก็ดีไป คนบ่ดีก็มีดีแน่บ่ดีแน่ล่ะ บ่ได้ดีเบิดดอก อารมณ์ของคนกำลังมื้อก็ยิ้ม ลางมื้อก็ไห้ ใช้ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะ ลางมื้อก็ม่วน ลางมื้อก็ซึม